แล้วเพิ่นแล้วเพิ่นแล้ว
ยัง
อันนี้ก่อนครับ
บอกเพิ่นบ่ได้บอกกับเฮาเด้เดี๋ยวนี้
เพิ่นบอกกับทางพุทธทั้งเวทีพุทธ
เออเอา
อาจารย์มอนเพิ่นเว้าทางพุ่น
เด้เอาไปแล้วนั่งอยู่นี่ก็ฉัน
เอาลำลำลำพี่ลำ
โอ้
สุดยอด
โอ้ละนอ
โอ้ยเสียงใหญ่เว้ย เอา นี่หยังอ่ะ
ขึ้นบ่พอ ว่าสิลำจังไดก่อน
เออ
เอาล่ะว่าพี่น้อง
อันไหนลูกพี่
มื้อนี้มันที่เท่าไหร่วะ
28 28
เอาล่ะว่าคำขึ้นนี้วันที่ 28 กรกฎาคม
เออ
ก็คือว่าดีเนี่ย
เมียนบ่
แม่
อยู่ซ่องคลองอยู่
มันคือยังบ่ฮอดกรกฎาอยู่
มีดูหน้าเด้
มิถุนา
ก็ไม่ไปเห็นหน้าผู้สาวเอ็ม150หรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแล้วหมุนรอบนึงซะก่อน
หมุนหมุน
เอาหมุนรอบนึง
เออพ่อไป
โอเค
เอาละคำเอาละพี่น้องคำขึ้นนี้วันที่ 28
งั้นเช็คแค่ดนตรีก่อนก็ได้ค่ะ
ครับผมครับ
หรือว่าทีดังไหมเดี๋ยวครูเอร้องให้
ครับครับผมครับ
เพิ่นบอกแต่พ่อเพิ่นได้เดี๋ยวนี้บ่ได้เกี่ยวกับเฮาเด้เดี๋ยวนี้
มันคือดังกว่าเฮาเถอะวะ
เครื่องเสียงเพิ่นขนาดนี้แห้งก็เฮาอีก ตู้ซ่อสร้างพุ่นเนาะบ่ธรรมดาเด้นะ
กูว่าแล้ว ต่อสนเลยต่อสนเลย เดี๋ยวลองเองเดี๋ยวอุ้งอิงลองเอง
เอาลองเอาลองลองไปฟัง
อาจารย์เรียนไปกับเขาเลย
อาจารย์เล่นไปแล้ว
โอ้ตายเลยครับตายเลย
เจ้าร้องเลยลูกพี่ พบกับเขมกมลชัยครับ
กับผู้ปสามจบกศน ภาพจำแม่พ่อ กับน้องที่ยังลำ
ลองเลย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 
เดินตามบ้านเพื่อหวังสักวันให้คนที่หา
นักร้องอยู่
ได้มีที่พึ่งที่พา
เข้ากันใช่ไหม
ชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีในใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจึงพักเก็บหมดโมสามอย่างนำเสียงใจที่
ตามฝัน
พร้อมทำทุกงานบนเส้นทางนี้ สักสุดเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้ อยู่ หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลัง เหมือนฟ้า อาจารย์พาฝันเมารถมาส่ง
สุดยอด
ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง ทั้งดีใจพอยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ
หัวหน้าเพิ่นถามอีลาเลียนลำพอร้องได้บ่ ต่อไปเพราะได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสา
บอกคิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนฟ้อนเรียนร้องก่อนลำเพื่อลังเพื่อมี FC นำเขา
ขอบคุณนะครับสำหรับทีมงาน วงใหญ่เพื่อนเล่นดนตรีสดให้เฮาเลยมื้อนี้
ขอบคุณหลายๆ
สุดยอดเลย สุดยอดมากครับผม ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
อันนี้บ่แม่นมาไล่ร่วมเด้อ
มาไล่ร่วมมาไอ้
บ่
เออเถอะ มาไล่รวม
มาไล่สิ
จอบอยู่หลัง
ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวงทั้งดีใจ พอยืนงงพ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอร้องได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสา
บอกว่าพอมันสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำ
เรียนพรก่อนลำ
เพื่อมี FC นำเขา
กราบลงตักลูกตา ให้ซอยเสีย สาว ผู้หอบฝัน มาลัง หา
ขอบคุณทีมงานอาจารย์นักดนตรีสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วย
เขาก็กินโฟมแต่
จะ สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จบไปแล้วครับหอบฟันมาหลังห่านกับทีมงานมุนอุยปุยบันเทิงศิลป์ครับ
เอาแม่ เอาแม่เล่นอีกแม่ เอาอีกแม่มุดเจ้าจิเล่นเพลงไหนขอยจิร้องแซ่
หัวหน้าผู้นำทีมงาน
โอ้
ผู้นำทีมงานมุนอุยปุยมาอยู่มาดิ
อ่า
เอาไว้จะลูกน้องเลยลองให้ฟัง
เขาถอดมุนโปกอีหลี
บ่แม่นเพิ่นสิซ้อม บ่แม่นเพิ่นสิซ้อม ซ้อมบ่ เออบ่แม่นเพิ่นสิซ้อมก่อนบ่
สงสัย
เขาพักจะเข้าบ่
สิบ่ได้เศร้าแล้วว่าเฮา
ยักแล้ว ต้องถาม บอสโจพุ่นแล้ว
จังหวะ
ก็เชิญค่ะนักร้อง
โอเคค่ะ
โอ้เพิ่นสิซ้อมแล้ว
จะซ้อมโชว์แล้ว
โอเคค่ะ
จะซ้อมแล้วนะครับเดี๋ยว
อาสนะพี่น้องนะครับเดี๋ยวขึ้นไปเบิงเพิ่นให้เบิงอยู่ติ
จะซ้อมแล้ว
นั่นแหละ
ไอ้ดูไม่ได้นะครับ
เพิ่นบอกให้ดู
ดูไม่ได้เพราะโชว์นี้เป็นโชว์พิเศษ
อ่า
ทำเพิ่งทำใหม่เมื่อวานนี้
เพิ่นบ่ให้เบิง
เริ่มตี 3
นะครับ
บ่ทันได้
ลงเลย
แต่ว่าตากล้องถ้าอยากเบิงซูมเข้าไปเบิงเลย โอเคครับพี่
ขอบคุณ
ขอบคุณ
น้องครับ
ทุกกำลังใจค่ะ
ครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณทุกกำลังใจครับอย่าลืมนะครับพี่น้องครับบัตรออนไลน์149 บาทหน้างาน140 บาทฝากไว้ด้วยครับเสื้อคายอ้อ259 บาทหน้างานเรามีขายนะครับหรือว่าท่านใดที่อยู่บ้านนะครับผมก็สามารถนะครับผมสั่งจองได้เราจะส่งให้ทางออนไลน์อย่างไวเลยนะครับผมประมาณ
ครับ
ค่ะ
2-3 วันถึงแน่นอนโอเคครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอย่างไปง่างคร
ครับ
ขอับคุณค่
บ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณเอ็มร้อยด้วยนะครับ
ะ
ครับ
สวยครับผม
ครับโอ้ย
ฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ มุนจบลงไป มุนอุ้ยปุ้ยจบลงไปครับผม ไปเบิ่งเวทีใหญ่กันนะครับผม สวัสดีครับ